เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กันในวิวาห์ใบสั่งตายใน part ที่ 4 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำให้นะครับ โมลี่เนี่ย กลับไปภพภูมิของตัวเองนะครับ ก็คือกำจัดเธอเอง แต่ไม่ได้กำจัดหรอกครับ แค่เธอกลับไปแบบว่าไปส่งเธอกลับไปโลกวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะครับ วัดเฉิงหวงอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านจางหลิง แต่ที่ตั้งอยู่ค่อนข้างไกลฮะอ๋อไม่ได้อยู่ห่างมาก แต่ว่ามันตั้งอยู่ค่อนข้างไกล ค่อนข้างโอเค ว่ากันว่าที่แห่งนี้เคยเป็นสนามรบโบราณ และสร้างวัดเฉินหวง เพื่อขวางความเครียดแค้นไว้โอ้ถึงแล้ว โอ้โหกลับบ้านท่านนักบวชบอกว่าที่พลังหยินสูงมาก โดยเฉพาะในวันศาสตร์จีน ถึงขั้นที่สามารถมองเห็นผีได้ด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแล้วล่ะ เวลายิ่งยาวนาน อุปสรรคก็ยิ่งมีมาก นี่ครับท่านนักบวชได้ให้เป็นยันนะผมที่เขียนรูปตุ๊กตาตัวเล็กไปนะผมที่เขียนรูปไว้นะฮะโอเค นี่คงเป็นรูปปั้นเทพเฉินหวง ตามที่ท่านนักบวชบอกให้วางรูปยันไว้บนแท่นบูชา แล้วใช้พู่กันวาดปงกฎลับแล สุดท้ายก็เขียนบนยันกระดาษคำร้องอ๋อนี่คือที่เราจะต้องมาร้องนะผม โอเค ประตูเปิดไม่ออก โอ้ได้มาแล้วเนี่ยโคมไฟได้โคมไฟมาต้องมีธูปเอาได้กระถางธูปมาแล้ว สมุด โอ้โห อ่านอ๋อเทพเฉิงหวงดูแลหญิงหยาง ตอบแทนความดีและลงโทษความชั่วร้าย หากมีร่างหยินให้เขียนชื่อลงไปในยันอ๋อรูปคน แล้ววาดดาวมรณะบนยันคำร้อง อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนั่นคือเป็นวิธี โอเค วางยันแล้วครับจะเป็นวิธีการเขียนพึบจากนั้น ต้องใช้หมึกนะแล้วหมึกเอามาจากไหนอะใช้โคมไฟไม่ได้ โอ้ป้ายห้ามผ่านด้วย ถ้าเราเข้าก็เข้ามาแล้วโอ้ยสว่างแล้ว โอ้โหทากไม่อยากมืดเลย มีหินด้วย หินเรียกไฟ ไม่ร้องเพลงเหรอครับวันนี้ เอ้ย ไม่ใช่โอเค ลองเดิน โอ้โหมีทางแยก ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้าย ขวาร้ายซ้ายดี ไปทางดีก็แล้วกัน ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวมีอะไรตกอยู่ นี่ ท่านฝนหมึก มีกระมังกระเป๋งวูมีกระทะด้วย เอาได้รูปเฉยเลย รูปถ่ายของพ่อแม่ มาดูว่าทำไมถึงอยู่ตรงนี้กันนะ แถมยังถูกเผาไว้แล้วด้วย มีสมุดอีกแล้วใช้ไม้ไผ่มัดโค้งตามแบบจากนั้นใช้กาวแปะแล้วติดกระดาษในแต่ละหน้า เอ้า ไม่มีเนี่ยมันขาด โอ้วันนี้ต้องมาวาดรูปอีกแล้วนะครับ เฮ้ยต้องมาทำเป็นว่าวปะเนี่ย อันนี้ อะไรอะ ขนมเหรอ ทำไมวัตถุดิบถึงเยอะอย่างนี้ล่ะชาวบ้านใช้ประกอบพิธีบวงสรวงเหรอเนี่ย อันนี้อะไร ถั่วคั่ว อ๋อนี่เป็นขนมเนี่ยครับแป้งกาว ใส่แป้งลงมือแล้วก็น้ำมันโอเค วางแป้ง ดูไว้บนโต๊ะ คลึงให้แล้วก็นวดแป้งใส่ถั่วโอเคนี่น่าจะเป็นขั้นตอนการขนมเนี่ย เอาได้มาแล้ว เก็บมาแบบไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรเก็บมาหมด เก็บทุกอย่าง เอาในโอ่งมา อ๋อนี่ไงได้แล้วเราก็ได้ น้ำมาแล้วเนี่ยเราก็ไปวาดได้แล้วสิ หมึก ใช่ไหม นี่ไง ได้แล้ว โอเค ต้องไปตักน้ำอีกวะเนี่ย ผงหมึก นี่ เรียบร้อยวางภูกัน เตรียมภูกัน แล้วภูกันอยู่ที่ไหน ภูกันอยู่ในลิ้นชักนี้หรือเปล่าอุ้ย มาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหตามพี่มาทำไมไหนบอกไปแล้วอ่ะ วันไหนครับเจอเครื่องมือโอเคได้ละ โอ้โหตามมาอีกแม่โอ้มีรหัสให้ใส่ด้วย ยาวกันไปเลยทีเนี้ย ตกใจหมดเลยจู่ๆก็โผล่มาแหมไหนบอกไปแล้วไง น้ำหมึกพร้อมแล้ว ดีอะวางแล้วพร้อมวาด ปึ๊บ โอ้โห วาด คือแบบว่าห้ามแบบว่าให้ชนกันเหรอหรือไฟกัน วาดตามนี้สินะ ไม่รู้ว่าวาดไปก่อน โอ้ไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วยัน ได้ยันแล้วแล้วไงต่อแค่เขียนคำว่าลักษณะก็พอ อุ้ย เดี๋ยวไปไหนอย่ารูปคนถูกขโมยไปแล้ว รีบตามเร็วโอ้โห อุ้ย อ่ะเดี๋ยว โถเอ้ยอย่าเล่นกับพี่แบบนี้สิโธ่พี่ก็เล่นกับเราไปแล้วไง แหมทีหลังอย่าขโมย เสียอะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โหใครอ่ะใครตายสิ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ เงาประหลาด นี่เหมือนมีอุ้ย แกหูจะแตกแล้ว รูปปั้นนี่กำลังกรีดร้องมันกำลังขัดขวางไม่ให้เราเอาสิ่งที่เหมือนหยกอ๋อที่ฝังอยู่บนฐาน นี่แน่เลยสีแดงก็นี่แหละนี่แน่เลยใช่ เอ้ย ปล่อยได้ ปล่อย โอเคไปข้างนอกฮะมาดูที่กระทะ ให้ใส่อะไรหรือเปล่าใส่นี่ต้ม โบ๊ะ แล้วก็ นี่ไง จากนั้นเราต้องทำไงต่อนะ หรือว่าต้องตักน้ำดูอ่ะ ตักน้ำแล้วก็มาใส่ ปึ๊บ นี่ไง นี่คนคนคนให้ทั่ว นี่ได้มาแล้ว ได้แป้งโอเค จากนั้นเราก็เอาไปที่โต๊ะนี้นี่เรากำลังทำขนมมาเนี่ย คือเราต้องทำแกนอะไรเนี่ย โอเค ไปเกมทำขนมไปแล้วเนี่ยฮะ อ๋อกาวใช่มันคือกาวนี่ว่า นี่ไงให้กาวแปะ โอเค นี่เรามาวางยันไว้ที่เดิม แต่ที่คำร้อง ตอนนี้สามารถเขียนคำร้องได้แล้ว อุ้ย คุณตา โอ้โหผีเยอะมากในวัดเนี้ย แต่ทำไม ถึงวุ่นวาย <laughs> ทำไมถึงวุ่นวายมากกว่าเดิมล่ะ เป็นเพราะอะไรกัน โอ้โห เอานาฬิกามาได้ไงเนี่ย ป้ายวิญญาณไม่ได้เขียนอะไรเลย หยิบมาได้แล้วหนึ่ง โอเคอันนี้เรียบร้อยฮะ เราไปทำอะไรล่ะเราต้องกลับไป ที่นี่แน่ อ๋อนี่จะบอกเวลาหรือเปล่า ใช่ไหมนี่ สีน้ำเงินชี้ขึ้น สีแดง ชี้มาทางนี้ นี่จะเป็นบอกเวลาแน่เลย สีน้ำเงิน เอ้าถูกด้วย ในที่สุดก็ได้กระดาษมาแล้ว โอเค แล้วก็ไปวางไว้ที่เดิม โอ้ยอย่าหยิบกันเล่นได้ไหมเนี่ยอุตส่าห์วางไว้เนี่ย คราวนี้ คงไม่มีเรื่องอะไรอีกแล้วนะนี่เขียนแล้ว เขียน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  อะไรกันทำไมกระดาษถึงมีคำว่าอยุติธรรมล่ะเนโบลี่คุณอยากบอกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ เหนียโม่ฉี ฮะ บนยันรูปคนคือชื่อเหนียโม่ฉี ทำไม อุ้ย เฮ้ย อะไรอะ ผู้กันถูกขโมยไปแล้วบนพื้นนี่คืออะไรกันเนี่ยพ่อแม่ ต้องการบอกอะไรกัน ได้ เป็นบล็อกเล็กๆที่มีคำว่าดินเขียนอยู่นะครับ อ๋อแสดงว่าเป็นอันนี้แน่เลย นี่ไง ชึบ นี่ บูได้สมุดแล้วโอ้โหได้สุด มาโอ้โหอะไรวะเนี่ย ละครเงาเหรอ แต่เดิมเป็นละครผีอดีตพระสนมของจักรพรรดิ หู แห่งราชอาณาจักรแห่งราชวงศ์ฮันเสียชีวิตแล้ว เพื่อบรรเทาความรู้สึกคิดถึงจึง เชิญลัทธิเต๋าพื้นบ้าน ให้แนบจิตวิญญาณของเขาเข้าด้วยกัน ภาพเงาเปล่งคำพูด ราวกับ ภรรยาที่ยังมีชีวิต จักรพรรดิหูหลงยินดีเป็นอย่างยิ่ง วิธีนี้ได้สูญหายไปในภายหลังแต่ไม่มีใคร ได้สิ่งที่ต้องการ และไม่มีผู้ใดทำสำเร็จเอาเราจะทำสำเร็จไหมล่ะ สามเหลี่ยม โอเคน่าจะเกี่ยวข้องกับ ลิ้นชักนี้ใช่หรือเปล่านี่ไง อุ้ยมาแล้วโอ้โหมันอยู่ทุกชั้นเลยนะเนี่ย โอ้อยู่ทุกชั้นเลย ได้แล้วครับ ของเยอะมากตอนนี้อุ้ยแหม ยังมาโผล่สะดุ้งเลย <laughs> โถพี่ไม่เล่นแดพี่บอกว่าพี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่น แกจะมากวนพี่ ทำอันนี้ก่อนใช่ไหม โอ้โห นี่ใช้ ไม้นวดอย่างนี้เลยเหรอ ใส่อะไรอะ ใส่ไส้โอเค เรียบร้อยได้แล้ว ปิดฝา นี่ไง สุกแล้วโอ้โหขนมยั่วๆมาแล้ว มีใครหิวหรือเปล่า หิวไหม หิวเปล่า เป็นไงลูกบ้านกินแล้ว ลูกบ้านกินเค้กเข้าไปแล้วจริงด้วย ยอมยัง อุ้ย ทำไมยังกรีดร้องอีกล่ะ มันกินเค้กเข้าไปไม่ช่วยอะไรเหรอ ต้องทำยังไงถึงจะหยุดเสียงกรีดได้นะ โอเคมาลองใช้ กาวผสมสินะ ได้เลยกาวมา ฮือ กาวลงไปดีแน่เสร็จแน่ ตานี้นะฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้แกก็ พูดไม่ได้อีกแล้ว โดนแน่ เอาไปกิน นี่ไงติดปาก ได้มาแล้วครับมาเปิดข้างนอกกัน โอ้ยอย่าโผล่อีกเด้อ พี่ละตกใจ ได้กุญแจมาแล้วโอเคกุญแจ ที่ไม่มีดอกไม่รู้ว่า ใช้เปิด ดูกุญแจแบบไหน อันนี้เหรออ๋อ ใช้ขัน เรียบร้อย หมุนเรียบร้อยห้ามผ่านนะครับทางนี้เอา เนี่ยถือไปเลย นี่ไงใช้ป้ายห้ามผ่าน <gasps> มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผิด อะไรก่อน อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ เปิด โหที่นี่มืดจัง ยังกับแสงเข้า ไม่ถึงอย่างนั้นแหละใช่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น เอ้า หลังจากที่เดินเข้ามาในความมืด รู้สึกแปลกจัง เหมือนกับเข้ามาอีกโลกหนึ่ง ข้างหน้านั่นเหมือนมีแสงบางอย่าง โอ้นี่ไงพ่อแม่คุณตา พี่สาว ทำไมถึงไม่ขยับล่ะ ไม่แม้แต่กระพริบตาหรือพูดจาเลย พวกนี้เป็นรูปปั้นเหรอดูเหมือนคนจริงๆเลยนะเนี่ย เทียบกับคนแล้วก็เหมือนมาก ผู้หญิงที่อยู่ข้างคุณตา หน้าตาคุ้นจัง เหมือนคนกระดาษที่เราเผาไปเลยใช่ไงที่เผาไปอ่ะ อึ๊บได้กระดาษมาแล้ว หนังสือเรียนวิชาโหนี่ไง ที่ เอาไว้ติดกาว อุ้ย เมื่อกี้พวกเขาไม่ได้ยืนแบบนี้นี่นานั่นน่ะสิแล้วทำไมคุณตาหน้าตาหลอนงี้ล่ะ โอเคอย่าแห่นะ มาคู่เลยดูทรงแล้วผมจะมาปลดปล่อยให้นะเนี่ยไม่ได้จะมา ทำอะไรเลย ได้ตุ๊กตามาอันนี้ ตุ๊กตาเงาอ๋อ นี่แน่เลย ปึ๊บ ได้แล้ว นี่ไง สมุดเล่มเดียวกัน ต่อไม่ได้ เอานี่ไงได้แล้ว จากนั้นก็ใช้กาวที่หน้าทา โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวตักน้ำก่อนเนี่ยตักน้ำที่โอ่งโอเคนะทำมาแล้ว จากนั้นใส่นี่ไปแล้วก็ใส่นี่ไป โอเคเต็มแล้วได้น้ำมาแล้วฮะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันโคเลโคเลโคเลเท่ากันนะครับเข้ากันได้กาวมาแล้ว จากนั้นเราก็ไปที่ห้องนี้กัน เท่านี้ ติด แล้วก็ แปะ แล้วก็ วาง นี่ไงเรียบร้อย ถ้าเราไม่ผิดรู้สึกว่าที่นั่นจะมี อ่างที่สามารถใช้ได้นะ อ๋อ ที่นั่นที่นั่นที่นั่นที่นี่เหรอ โอ้โหหลอนมาเลยนะอู้เจอแล้วไปแล้วคุณตาอย่าทำหน้าอย่างนี้สิ โอ้ย เห็นแล้วหลอนนอนไม่หลับเลยอู้นี่ไงเจอ นี่ได้แล้วโอ้โห โอเค หลังจากหยิบหุ่นเงาออกมาแล้วหลิงจิ้วฟูก็พยายามเทน้ำออกแปลกจังทำไมเทน้ำนี่ไม่ออกล่ะนี่มันน้ำชัดๆแต่กลับให้ความรู้สึกไม่เหมือนเลยคืออะไรกันแน่นะแค่สัมผัสน้ำยังรู้สึกเย็นผิดปกติถ้าเอื้อมมือออกไปคงจะน่ากลัวกว่านี้โอ้โหคุณตา อย่าแบบนั้นสิผมน่ากลัวจะตายนะคุณตา เฮ้ยเราต้องเอานี้ไปละนี่ เอาไปเทน้ำ ไม่ใช่โอเค มาตรงนี้ต่อ โอเค กลับมา เอ้า ได้แล้วโอเคคุณตามาแล้วนะ โอ้จะตามมาได้ไหม นี่เรียบร้อย หุ่นเงาชุดขาวฉันผู้รักหวานชื่นกับสามีกำลังจะแต่งงานกันแต่แล้วพี่สาวที่ไม่เคยพบหน้าก็ตามฆ่าฉันและปลอมตัวเป็นฉันและต้องการแต่งงานกับสามีของฉันฉันใช้โอกาสในวันปล่อยผี7 วันเพื่อกลับมาแก้แค้นคนทรยศฉันไม่อยากให้สามีถูกหลอกและเผลอฆ่าวิญญาณของฉันไปฮะสามีฉันติดยันหย่าร้างไว้หน้าประตูเพื่อไม่ให้ฉันเข้าไปเมื่อฟ้าสางฉันจะอ่อนแอลงแต่ว่าเมื่อวันนี้ผ่านไปเราทั้งสองจะจากกันตลอดกาลเอ้า หลังร้องจบหุ่นเงาก็ไม่ขยับอีกอะไร นี่ เป็นไปได้ไงโมฉี ใช่คุณหรือเปล่าโมฉีที่เราเจอคือเนี่ยโมฉีที่ปลอมตัวมางั้นเหรอเธอไม่ใช่ผีแต่หญิงชุดขาวตั้งหากที่เป็นโมฉีบ้าจริงไม่โมฉีจะตายได้ยังไงกัน7 วันแล้วเหรอนี่เราไม่รู้เลยเหรอว่าคนที่อยู่ด้วยไม่ใช่โมฉีน่ะถึงแม้บางครั้งจะรู้สึกว่าเธอไม่เหมือนเดิมแถมยังมักจะหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงเราแต่เรากลับคิดว่าเธอกังวลเรื่องแต่งงานเอ้าทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้โมฉี อ๋อ อุ้ย ตอนนั้นหุ่นเงาก็ลอยออก ไปจากนอกวัดโมฉีคุณจะไปไหน รอผมด้วย ไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อน ฮะ ที่ไหนกันเนี่ย มีคนอาศัยอยู่ที่นี่เหรอเอ๊ะรูปถ่ายบนโต๊ะนี่มันคุณยายนี่นา โมฉีไม่สินี่คือ เหนียโมลี่ คนที่อยู่ข้างๆนั่นคือคุณยายที่หมู่บ้านจางหลินไม่ใช่เหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย อุ้ยคุณยาย เอ้ยเวรกรรมจริงๆ คนรุ่นใหม่เอาแต่หมกมุ่น จนในที่สุดก็หาเจอจนได้ คุณยายเป็นใครกันแน่เกี่ยวข้องอะไรกับเนียโมลี่เหรอ มาถึงขนาดนี้แล้วฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดละกัน ฉันน่ะ พอรู้คาถาอยู่บ้าง เมื่อยังสาว ฉันได้ช่วยทำคลอดจัดงานศพขับไล่และเชิญวิญญาณชั่วร้ายสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ฉันต่างทำมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ช้าก็เร็ว ผลกรรมจะตามมา ใช่ฉันจึงใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่เดือดร้อนคนอื่นตอนนั้นฉันสุขภาพไม่ค่อยดีป่วยออดๆแอดแอดยังหาสาเหตุไม่ได้คิดว่าคงอยู่ได้อีกไม่นานหลังจากช่วยทำคลอด สองพี่น้องนั่นก็ได้ยินว่าคนพี่ถูกทิ้งไปแล้วฉันจึงไปเก็บมาเลี้ยงอ๋อ ยายฉันใกล้จะตายเต็มทีและไม่ควรได้ตายดีด้วยซ้ำเพราะงั้น ช่างโพธิสัตว์หกแขนอะไรนั่นถ้าฉันมีชีวิตอยู่อีกวัน เธอก็จะรอดไปอีกวันแค่ วันหนึ่ง ก็ยังดีเพราะเธอเอง ก็ถือว่า ได้ผ่านประตูผีแล้วเช่นกันตราบใดที่เธอ ไม่กลับบ้าน เธอก็จะไม่ นำภัยพิบัติมาสู่ครอบครัว อ๋อก็คือให้อยู่กับยายนะผมเพื่อที่ว่า จะไม่เกิดเหตุเกี่ยวกับครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะฮะ ฉันไม่รู้ว่าเพราะพลังหยินปัดเป่าหรือไม่ แต่หลังจากนั้น ฉันก็ฟื้นวิบากกรรม อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ อาจเป็นเพราะ อยู่กับฉันในบ้านนี้ตั้งแต่เด็ก โดยไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างกาย โมลี่ ไม่แยแสต่อสิ่งใด แค้นในใจก็เริ่ม ฝังแน่นขึ้น ฉันส่งเธอไปเรียนที่อื่น เพื่อหวังให้เธอ ได้เห็นโลกกว้าง เผื่อว่า วันข้างหน้าเธอจะอยู่ที่นั่นแล้วมีความสุขบ้าง แต่แล้ว2 ปีก่อน เธอก็บังเอิญ ได้รู้ชีวิตตัวเอง ฉันมีศิษย์พี่คนหนึ่ง เขาขายของคนตาย อยู่ในเมืองทำทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดี ทั้งเรื่องสาปแช่งคนอื่นและเรื่องผิดศีลธรรมทุกอย่างเขาอยากได้โมลี่เป็นศิษย์เขาบอกว่าชะตาของเด็กคนนี้เหมาะที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขาฉันไม่เห็นด้วย และไม่ยอมให้โมลี่ติดต่อกับเขาเรื่องแบบนี้มันเป็นบาปอาหารเชียวนะเดี๋ยวโมลี่กลับบอกว่าอยากแก้แค้น พูดยังไงเธอก็ไม่ฟัง หลังจากทะเลาะกัน เธอก็หนีออกไปอยู่กับศิษย์พี่ของฉันแล้วไม่ค่อยกลับมาบ้านเลยปีที่แล้วเธอก็ได้ยินว่าพ่อแม่ของเธอตายฉันก็ได้ถามว่าเกี่ยวข้องกับเธอไหมแต่เธอไม่พูดอะไรฉันหวังว่าจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะนั่นเป็นเรื่องที่ไร้คุณธรรมเชียวนะไม่นานนี้ที่เธอกลับมาเธอบอกว่าจะชิงสิ่งที่ควรเป็นของเธอกลับมาเธอจึงขอให้ฉันหาโอกาสไปที่บ้านเกิดของเธอและทำเรื่องหลักฐานนั้นทั้งหมด ฉันถามว่าเธอทำอะไรเธอก็ไม่พูด ฉันเลี้ยงโมลี่มาขนาดนี้แล้ว ฉันไม่อยากเห็นเธอติดคุกเลยถือโอกาสเข้าไป ในหมู่บ้าน ช่วงวันปล่อยผี ยังไงชีวิตคนแก่อย่างฉันก็ไร้ค่าอยู่แล้วแต่ยังไม่ทันทำอะไรสำเร็จฉันก็ดันเจอกับผีเด็กตามติดฉันและขโมยไม้เท้าฉันไปน่ากลัวจริงๆฉันหนีออกนอกหมู่บ้านแล้ว ก็เจอพ่อหนุ่มพอดีฉันรออยู่สักพักแล้วก็กลับเข้าไปในหมู่บ้านผีเด็กนั้นหายไปแล้วฉันก็เก็บรูปเขามาเผาในวัดอ๋อถึงว่าดิทำไมเจอผีเด็กที่วัดแต่กลับเจอเธออีกคงเป็นเพราะโชคชะตาละมั้งร่างในชุดขาวก็ปรากฏขึ้นอ๋อโมชิโมชิเธอเป็นน้องสาวของโมลี่สินะหน้าเหมือนพี่ไม่มีผิด พอเห็นเธอฉันก็ คิดถึงโมลี่เลยที่เธอต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะฉันฆ่าฉันเถอะ ฉันสมควรตายเดี๋ยวโมลี่ไม่สนใจคุณยายแต่กลับลอยไปหาหลินจื้อฟูมาหาเรา โมฉี อ๋อ พูดสักหน่อยสิ หายไปอีกแล้ว คุณไปไหน ไม่สิ ทำไมจับร่างเธอไม่ได้เลย หรือว่า เธอไม่ใช่วิญญาณหยินเหรอ ไม่ใช่วิญญาณหยินหมายความว่าไง ฟ้ายิ่งมืดพลังหยินยิ่งมากพวกวิญญาณหยินก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นแต่เมื่อฟ้ามืดสาวผู้นี้กลับอ่อนแอลง เธอคงจะ เป็นวิญญาณหยาง วิญญาณหยางก็คือร่างยังไม่ตายวี่ โชคดีโอ้ดีนะโมฉีไม่ตายแล้วอยู่ที่ไหนอะแต่วิญญาณถูกขัง ออกจากร่างถูกขับออกจากร่าง โอ้ โชคดีที่วิญญาณยังไม่แตกสลายนะครับเราต้องไปเอาร่างคืน แน่นอน จริงสิ ศิษย์พี่คนนั้นรู้วิชา ขับอายุไขโดยขับวิญญาณของคนเป็น ออกจากร่าง หลังจาก7 วันวิญญาณจะกลับเข้าร่างไม่ได้และถูกผีร้ายนำตัวไปเขาสามารถขับอายุไขได้ยังไม่สมบูรณ์แสดงว่าโมฉียังไม่ตาย ศิษย์พี่ของคุณยายอยู่ที่ไหนล่ะครับมีวิธี ให้โมฉีฟื้นขึ้นมาไหมร้านของเขาอยู่ที่เมือง ของคุณโอ้ และใต้ร้านมีห้องลึกลับอยู่เวลาทำพิธี เขาก็ใช้ห้องน้ำแหละโมฉี จะต้องอยู่ที่นั่นแน่ แต่ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าวิธีทำลายคาถาเหมือนกัน โอ้ โมฉีบอกว่า วันนี้เป็นวันที่7แสดงว่า วันนี้เป็นวัน สุดท้ายแล้ว เวลาเหลือไม่มากแล้ว ฉันต้องรีบไป โมฉี รอผมก่อนนะ โอเคครับรีบออกจาก ที่นี่ไปแล้วครับ เฮ้ยเวรกรรมนะเวรกรรม เอาเลยครับผมสำหรับ part นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ